สวัสดีครับจาก ทเรซซิ่งช็อปนะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวกล่องปลดรอบ ECU สีส้มตัวนี้นะครับ ก็เป็นกล่องปลดรอบ แปด ระดับนะครับสำหรับรถนะครับปี สองพันเก้า ถึง สองพันสิบ นะครับ อ่ะกุ้ยเปิดมาให้ดูหน่อยวันนี้ผมมีผู้ช่วยเจ้ากุ้ยนะครับ อ่ะเปิดมา
แต่แรงแต่แรง
อ่า นี่นะครับ ตัวนี้ นี่ แปดระดับนะครับตัวนี้นี่ น้องๆนะครับสามารถปรับนะครับตัวนี้ได้แปดระดับนะฮะโดยการกดปุ่มนี้นะครับ ถ้ากดไปที่เลขศูนย์นะครับก็จะสตาร์ทไม่ติดนะครับแต่เรากดไปที่เลขหนึ่งเลขสองเลขสามเลขสี่เลขห้าเลขหกเลขเจ็ดจนถึงเลขแปดนะครับแปดระดับนะครับความแรงนะครับตัวกล่องนะครับก็จะยืดออกไปนะครับแบบยาวๆไปจนถึง หนึ่งหมื่นสามพัน รอบเลยทีเดียวนะครับอ่าสำหรับกล่องตัวนี้นะครับ ผมจะส่งไปที่ กรวิทย์ มอเตอร์นะครับอยู่ที่ สองหนึ่งเก้าหมู่สี่ตำบลลุงอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับอ่ะรอรับได้เลยนะครับ อ่าหากพี่ๆน้องๆสนใจนะครับก็อย่าลืมนะครับ ทักสอบถามทางเพจทางไลน์ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ